ใครที่ระหว่างวันนะคะใส่คอนแทคเลนส์แล้วมีอาการเคืองตาอาจจะเป็นเพราะว่าเราเลือกชนิดคอนแทคเลนส์ได้ไม่ถูกต้องค่ะ อาการเคืองตาแสบตาเนี่ยมักจะเกิดจากการที่ตาเราแห้งค่ะ คลิปนี้หมอเลยจะพามาทำความรู้จักค่าอมน้ำในคอนแทคเลนส์ค่ะ เพื่อเป็นทางเลือกหนึ่งที่ช่วยให้ตาเราชุ่มชื้นค่ะ ค่าอมน้ำคืออะไรนะคะ ก็คือเปอร์เซ็นต์ของน้ำที่อยู่ในตัวคอนแทคเลนส์ค่ะ เป็นตัวกำหนดว่าเลนส์จะนุ่มหรือว่าชุ่มชื้นแค่ไหนนั่นเองค่ะ ถ้าคอนแทคเลนส์มีค่าอมน้ำสูงเนี่ยตัวเลนส์จะนิ่มใส่สบาย แล้วก็ทำให้ตาไม่แห้งนะคะ แต่ถ้าค่าอมน้ำเนี่ยสูงจนเกินไปเลนส์ก็อาจจะดูดน้ำจากตาเราได้ทำให้ตาเราแห้งแล้วก็ระคายเคืองค่ะ ส่วนถ้าค่าอมน้ำในเลนส์น้อยเนี่ยเลนส์จะแข็งค่ะ แล้วก็ใส่แล้วไม่สบายตา แต่ว่าก็จะทนทานนะคะ เหมาะกับคนที่ตาแห้งบางคนค่ะ โดยทั่วไปเนี่ยค่าอมน้ำควรจะอยู่ในช่วง 30-80% ค่ะ ขึ้นกับชนิดแล้วก็วัสดุของคอนแทคเลนส์ส่วนวิธีการดูค่าอมน้ำว่ามีค่าเท่าไหร่นะคะ สามารถดูได้จากข้างกล่องคอนแทคเลนส์แบบนี้ได้เลยค่ะ ดังนั้นการเลือกคอนแทคเลนส์ที่มีค่าอมน้ำที่เหมาะสมกับดวงตาเราก็จะช่วยให้ใส่สบายตลอดทั้งวัน แล้วก็ลดโอกาสเกิดปัญหาเกี่ยวกับดวงตาได้ด้วยนะคะ ถ้าไม่มั่นใจว่าตัวเองเหมาะกับคอนแทคเลนส์แบบไหน อย่าลืมไปปรึกษาจักษุแพทย์ก่อนเลือกซื้อค่ะ เพื่อสุขภาพตาที่ดีนะคะ ไหนใครเคยใส่คอนแทคเลนส์แล้วมีอาการเคืองตาแสบตาหรือว่าตาแห้งบ้าง คอมเมนต์มาคุยกับหมออุ๊ยกันได้ค่ะ